สบายดีพี่น้อง
กูว่ามึงลืมกินก็ได้
มาพบกับเฮาคือเก่า บ่าวอุ้ยบ้านสีวิไลเปิดภาพมาก็เห็นสาวคูณนี่ กำลังคุยกับสาวคอนอยู่พี่น้อง วันนี้ก็อยู่ ข้างร้านประจาพี่น้องอันนี้ก๋วยเตี๋ยว อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวสามล้อโอ้โหลูกเพิ่นเป็นยังจกยังพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวมะระพี่น้องนี่ก็ได้เพิ่นหั่นมะระอยู่ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนี่ล่ะ
ไปไหม นะ
โอ้ทางนั้นสิเป็น ร้านเฮียใหญ่พี่น้องสุกี้กระทะร้อน ตรงมุมพุ่นแหละ
ไปบ่
นี่เห็นบ่พี่น้อง เฮียน้อยใหญ่สุกี้กระทะร้อน นี่ก๋วยเตี๋ยวมะระ สุกี้ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ไก่มะระ พี่น้อง นี่ชามหนึ่ง40 บาท
เนี่ยมัน
ไป นะ
ซื้อก๋วยเตี๋ยวไป แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวมาลา
ไป
ก๋วยเตี๋ยวมาลาเขาจะเปิดจังโมง
นี่ครับ ขายน้ำปั่น นี่ผลไม้ปั่นพี่น้อง ผลไม้ปั่น ทางร้านเจเจแหละพี่น้อง ร้านเจเจ ทางร้านเป็นเซเว่น นี่ก็ร้านไก่ทอด ร้านไก่ทอด ร้านเจเจครับ สิพากันสิไปร้านต้นสนเลยพี่น้องร้านใหญ่สุกี้กระทะร้อน ต้นสน กำลังเดินไปอยู่พี่น้องโอ้ย ก็ไกลเติบแล้วพี่น้อง ประมาณ10 กิโลไปเลย เพื่อจะฮอด ถนนใหญ่เลยพี่น้อง ย่างไปทางลังเวลพี่น้อง ทางลังเวลย้อนมีบ่อนตลาดนัด ว่าเขาอยู่มีวันศุกร์กับวันพฤหัส ตลาดนัด ด้านขายก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง กำลังนั่งกิน ลูกค้าเป็นหลายนะพี่น้อง ขาย ก๋วยเตี๋ยว คนอื่นเขาปิดเบิด มีบางร้านเขาเปิดพี่น้อง แล้วก็ พากันไปกินข้าวอยู่ ร้านต้นสน เขาสิไปหาสั่งพวก ส้มตำปูปลาร้ากินพี่น้อง นี่พี่น้อง บ่อนนี่บ่อนตลาดนัด โอ้ เขาหากะตั้ง มาตั้งพุ้นพี่น้อง มีวัน พุธกับวัน และวัน ศุกร์กับวันพฤหัสพี่น้อง อันนี้เขามาตั้งขายประจำดอกนี่ นั่น นี่มันลังเวลหมดแล้วนี่พี่น้อง ก็มีฮอดรถแท็กซี่บ่ อยู่นครปฐมเด้อพี่น้อง อยู่นครปฐม หากะครึ่งทางเลยพี่น้อง หากะย่างครึ่ง พี่น้อง นกมันสิมักเล่นน้ำพี่น้อง นก มางอยมาหยังหั้นแหละ นกกังแก ว่านกพิราบนะพี่น้อง เด็ก แถวนี้สิมีตึกสูงพี่น้อง หรือว่าคอนโดหั้นแหละ พี่น้อง นี่สองตัว โอ้ บินไปแล้ว เย็นดีพี่น้อง วันนี้เย็นดี เย็นดีพี่น้อง เอ้า แดดเลยวะ เอาละพี่น้อง ไปพ้อกันอยู่ร้านต้นสน ออกมาฮอดเพิ่นแหละ สาวคอนกับสาวแง อยู่ร้านต้นสน เพิ่นว่าสิพาไปกินก๋วยเตี๋ยว เพิ่นว่า ภาพมันสั่น ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง ผมถือไม้กันสั่นมา ปีใหม่ก็ไปทางใดก็ขับรถปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ ขับรถไปทางใดก็ใช้รถใช้รางก็ ไปไสมาไสก็ขับรถปลอดภัยเบิดทุกคนนั่นแหละ สู่เบิดทุกคน ร้านก๋วยเตี๋ยว ทางโน้น มื้อนี้มีแต่ย่างกับย่างมื้อนี้พี่น้อง ฮอดแล้ว ร้านก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง เต็มแอดเลย โต๊ะบ่ว่าง หลาย เวลาเที่ยงครึ่งพี่น้องเข้าบ่ายโมง คนเต็มแอบ
ไม่ได้100อันนี้100
มาเลยหลายหลาย แน่นเลยพี่น้องขายดีขนาด แล้วก็มา ครั้งแรกพี่น้อง เอ้มาเลย พี่น้องมาเลย เส้นเล็ก เฮ้ย พี่น้อง โอ้
เอาใหม่กันนะ
แซ่บบ่ฟอน เฮ้ยแซ่บอยู่บ่ เฮ้ยเพิ่นว่าแซ่บพี่น้องแซ่บกินเยอะๆแซ่บมัน
เอาไปไหนดูเลย
แซ่บบ่คุณ แซ่บเพิ่นว่าพี่น้อง ฮะ เบิ่ง แซ่บคือเพิ่นเว้าอีหลีบ่พี่น้อง ชิมน้ำบ่ ขอบคุณครับ มันคงค่อยได้เลยพี่น้อง พี่น้อง ได้เลย แซ่บพี่น้อง ปรุงแล้ว ขอตัวกินก๋วยเตี๋ยวก่อนพี่น้อง พี่น้องแซ่บขนาดเนื้อแต่น้ำ ให้แต่ซองพวกคนพวกเพิ่น ปล่อยเบิดเลยซอง ละชามกับซาวคูณเนี่ย แซ่บขนาดพี่น้อง ข้าคน เอาละพี่น้องจบคลิปไว้เท่านี้ ว่ากันคลิปหน้ามักกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องกดติดตามไปแล้วพี่น้อง